สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราประจำวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก นะครับ วันนี้เอ่อตรงหน้าเรามีรายงานปึกใหญ่มาก เป็นเอกสารประเมินสถานการณ์จากทาง ไอ เอส ดับเบิลยู หรือสถาบันการศึกษาความขัดแย้งนั่นเองครับ
อืม ชิ้นใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ คือถ้าให้ไปนั่งอ่านเองทั้งหมดนี่ อาจจะต้องใช้เวลาเป็นวัน ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ข้อมูลมันอัดแน่นไปด้วยรายละเอียดทางยุทธวิธี ตัวเลขสถิติ แล้วก็การขยับตัวทางภูมิรัฐศาสตร์ที่แบบยิบย่อยสุด
ซึ่งนั่นแหละค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้
ๆ ถูกต้องครับ เราจะเอาข้อมูลกองพะเนินพวกนี้มาสกัดเอาเฉพาะแก่นชิ้นสำคัญออกมาคุยกัน เพื่อให้พวกเราทุกคนที่ชอบเรียนรู้ข้อมูลใหม่ๆ สามารถเข้าใจสถานการณ์ที่มันซับซ้อนเนี่ยได้อย่างรวดเร็วและครบถ้วนที่สุดครับ
ถือเป็นทางลัดสำหรับคนที่อยากเห็นภาพรวมชัดๆ เนอะ
ใช่เลยครับ แต่ว่าเอ่อก่อนที่เราจะกระโดดลงไปในเนื้อหากัน ผมต้องขอแวะประกาศจุดยืนที่ชัดเจนของรายการเราสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยสำหรับหัวข้อในวันนี้
เพราะเนื้อหาที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับประเด็นที่มีความละเอียดอ่อนทางการเมืองและการทหารอย่างมาก ทางรายการของเราได้ไม่ได้มีการเลือกข้างหรือว่าสนับสนุนมุมมองของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทั้งสิ้นนะครับ
คือเราทำหน้าที่แค่รายงานแล้วก็วิเคราะห์อย่างเป็นกลาง ตามเนื้อหาที่ปรากฏในเอกสารต้นฉบับของ ไอ เอส ดับเบิลยู แบบเป๊ะๆเลย
เพื่อส่งผ่านแนวคิดจากแหล่งข้อมูลให้ทุกคนได้รับทราบอย่างตรงไปตรงมาที่สุดครับ เอาล่ะ เรามาแยกแยะเรื่องนี้กัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงช่องว่างขนาดมหึมา ระหว่างภาพที่ถูกสร้างขึ้น กับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นบนสมรภูมิครับ ผมอยากเปิดด้วยตัวเลขชวนช็อกชุดหนึ่งก่อน
อ่า ตัวเลขจากฝั่งไหนคะ
จากการแถลงของพันเอกพิเศษเซอร์เกย์รุสกอยของทางรัสเซียครับ คือเขาออกมาเคลมว่าตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นมาเนี่ย กองทัพรัสเซียสามารถรุกคืบยึดพื้นที่ไปได้ถึง เก้าร้อย ตารางกิโลเมตร และก็ยึดหมู่บ้านได้ถึง สี่สิบสอง แห่ง
โห ฟังดูเยอะมากเลยนะคะนั่น
ยังไม่หมดครับ แถมยังอ้างย้อนกลับไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะว่า ยึดพื้นที่ได้กว่า หกพันเจ็ดร้อย ตารางกิโลเมตร หมู่บ้านกว่า สามร้อย แห่ง รวมถึงบอกว่าตอนนี้ควบคุมพื้นที่สำคัญอย่างเมืองคูปีอันสก์และกว่าครึ่งหนึ่งของเมืองคอสเตียนตินิฟกาได้หมดแล้ว
คือฟังผ่านๆนี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ เหมือนกองทัพกำลังรุกคืบแบบไร้รอยต่อเลย
ใช่ครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าทึ่งก็คือ พอเราไปดูข้อมูลอีกด้านหนึ่ง
สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้คือ พอเราพลิกไปดูรายงานของ ไอ เอส ดับเบิลยู ที่เขาใช้หลักฐานเชิงประจักษ์พวกภาพถ่ายดาวเทียม ข้อมูลระบุพิกัดทางภูมิศาสตร์มากางดู ตัวเลขมันกลายเป็นหนังคนละม้วนเลยค่ะ
คนละม้วนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ เพราะ ไอ เอส ดับเบิลยู เขาตรวจสอบพบว่าในปี สองพันยี่สิบหก รัสเซียยึดหมู่บ้านได้จริงแค่ สิบเก้า แห่งนะครับ ไม่ใช่ สี่สิบสอง แบบที่อ้าง
แล้วพื้นที่ล่ะฮะ
พื้นที่ที่ยึดได้จริงคือ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางกิโลเมตรเท่านั้นครับ ลองลบเลขดูนะครับ มันมีพื้นที่หายวับไปจากคำกล่าวอ้างถึง
สามร้อยยี่สิบแปด ตารางกิโลเมตรเลยนะคะ
ใช่ครับ สามร้อยยี่สิบแปด ตารางกิโลเมตร นี่ไม่ใช่การปัดเศษเลขแล้วนะ พื้นที่ขนาดนี้มันใหญ่มาก ส่วนที่อ้างว่ายึดเมืองคอสเตทินิฟกาได้กว่าครึ่งเนี่ย ความจริงคือรุกคืบเข้าไปได้แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ
อืม แล้วเมืองคุปยันส์ล่ะคะ
ก็ยังไม่ได้ตกอยู่ใต้การควบคุมตามที่อ้างเลยครับ คำถามที่เด้งขึ้นมาในหัวผมเลยก็คือทำไมหน่วยงานระดับนี้ถึงต้องสร้างตัวเลขที่บิดเบือนสเกลใหญ่ขนาดนี้ด้วย
มันมีเหตุผลทางยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนมากค่ะ คือในทางทหารเราเรียกสิ่งนี้ว่า สงครามความรู้ความเข้าใจ หรือ Cognitive Warfare เป้าหมายของสถิติและเปอร์เซ็นต์พวกนี้ ไม่ได้ถูกปั้นขึ้นมาเพื่อแค่ปลุกใจคนในประเทศตัวเองอย่างเดียวนะคะ
และเป้าหมายหลักคืออะไรครับ
เป้าหมายหลักคือการส่งข้อความข้ามทวีปไปถึงชาติตะวันตกต่างหากค่ะ เพื่อสร้างภาพลวงตาที่ว่า ชัยชนะของรัสเซียเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ รัสเซียกำลังเดินหน้ารุกคืบอย่างหนักหน่วง
อ๋อ คือต้องการให้ประชาชนหรือนักการเมืองในประเทศที่สนับสนุนยูเครนรู้สึกท้อแท้ไปเอง
ถูกต้องค่ะ เกิดคำถามว่าเราจะสนับสนุนไปทำไม ในเมื่อสุดท้ายฝั่งนู้นเขาก็ยึดได้หมด จนท้ายที่สุดก็นำไปสู่การยอมแพ้ในการส่งความช่วยเหลือไปเอง
เป็นการทำสงครามจิตวิทยาที่ใช้สถิติเป็นอาวุธจริง ๆ ครับ แต่ทีนี้พอเรามาดูความเป็นจริงบนพื้นดิน มันมีต้นทุนที่โหดร้ายมากซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขพวกนี้ครับ
ต้นทุนเรื่องกำลังพลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตามรายงานของ ไอ เอส ดับเบิลยู ระบุว่าในปี สองพันยี่สิบห้า แม้รัสเซียจะรุกคืบหน้าด้วยเฉลี่ยประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ตารางกิโลเมตรต่อวัน แต่มันแลกมาด้วยความสูญเสียที่สูงมาก นั่นคือพวกเขาต้องสูญเสียกำลังพลถึง แปดสิบสาม นายต่อทุกๆ หนึ่ง ตารางกิโลเมตรที่ยึดได้ครับ
โอ้โห แปดสิบสาม นายต่อ หนึ่ง ตารางกิโลเมตร ลองนึกภาพตามนะคะ พื้นที่ หนึ่ง ตารางกิโลเมตร กว้างยาวแค่ หนึ่ง กิโลเมตรคูณหนึ่ง กิโลเมตร แต่ต้องแลกมาด้วยชีวิตหรือปางบาดเจ็บของทหารต้อง แปดสิบสาม คน
ในมุมมองทางยุทธวิธี มันเป็นอัตราการสูญเสียที่ยั่งยืนได้ยังไงครับเนี่ย
มันไม่ยั่งยืนเลยค่ะ มันคือการจ่ายด้วยเลือดเพื่อแลกกับเศษเสี้ยวของผืนดิน เป็นต้นทุนระดับที่เรียกว่ามหาศาลมาก
และด้วยต้นทุนชีวิตมนุษย์ที่สูงลิ่วขนาดนี้ มันย่อมสร้างแรงกระเพื่อมรุนแรงกลับไปยังแนวหลังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ
แน่นอนค่ะ พอมันสะสมมากๆเข้าก็นำเราไปสู่ประเด็นความขัดแย้งภายในที่กำลังเดือดปุดๆอยู่ในรัสเซียตอนนี้ เมื่อความจริงที่ทหารเผชิญบนสมรภูมิมันไม่สวยงามเหมือนตัวเลขที่โฆษณาในทีวี เสียงวิจารณ์ก็เริ่มดังขึ้น
ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจมาก เพราะตัวละครที่ ไอ เอส ดับเบิลยู ยกขึ้นมาพูดถึง คือพาเวล กูบาเรฟ หลายคนอาจจะงงว่าเขาคือใคร เขาไม่ใช่แกนนำฝ่ายค้านหรือนักสิทธิมนุษยชนที่ไหนเลยนะครับ
เขาเป็นฝั่งสนับสนุนรัฐบาลใช่ไหมคะ
สนับสนุนอย่างสุดลิ่มทิ่มประตูเลยครับ กูบาเรฟ คืออดีตผู้นำกลุ่มแบ่งแยกดินแดนสนับสนุนรัสเซีย เป็นคนที่เคยเรียกตัวเองว่าผู้ว่าการประชาชนด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้กำลังถูกทางการฟ้องร้องครับ
ข้อหาอะไรคะ
ข้อหาทำลายชื่อเสียงกองทัพครับ เผชิญกับค่าปรับ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น รูเบิล หรือราวๆ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หกร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐ
โดนข้อหาเดียวกับกลุ่มต่อต้านสงครามเลยนะคะ ทั้งที่เขาเป็นผู้สนับสนุนสงครามตัวยง สาเหตุที่โดนฟ้องคืออะไรคะ
สาเหตุมันตลกร้ายมากครับ เพราะกูบาเลฟดันไปวิจารณ์พลตรีอัปติอาลาดินอฟ ว่าเป็นแค่นายพล ติ๊กต็อก
นายพล ติ๊กต็อก หมายถึงเก่งแต่สร้างคอนเทนต์เหรอคะ
ใช่ครับ วิจารณ์ว่าเอาแต่โชว์ในโซเชียล แต่ล้มเหลวในการบัญชาการรบที่ภูมิภาคเคิร์สก์ แถมยังไปวิจารณ์เดนิสพูชิลิน ผู้นำที่เครมลินหนุนหลังอยู่ว่าฉวยโอกาสหากำไรจากวิกฤตการขาดแคลนน้ำอีก
เรื่องนี้มองข้ามไม่ได้เลยนะคะ การที่ทางการตัดสินใจลงดาบเชือดกูบาเรฟครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่การลงโทษคนปากพล่อยทั่วไป แต่มันคือภาพสะท้อนของการปราบปรามเสียงวิจารณ์จากกลุ่มชาตินิยมสุดโต่งค่ะ
คือกลุ่มนี้เขาสนับสนุนสงคราม ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เริ่มทนไม่ได้กับความไร้ประสิทธิภาพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กูบาเรฟคือสัญลักษณ์สำคัญเลย เขาคือตัวละครหลักในเหตุการณ์ Russian Spring ปี สองพันสิบสี่ และเป็นผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่ม Angry Patriots Club ด้วย การปิดปากเขาก็เหมือนปิดปากพยานที่รู้เห็นเหตุการณ์เบื้องลึกตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ว่าห้ามล้ำเส้น
เหมือนรัฐบาลพยายามคุ้มพื้นที่สื่อของพวกหัวคะแนนตัวเองเลยนะครับ
โยงเรื่องนี้กับวาระทางการเมืองสำคัญที่กำลังจะมาถึง นั่นคือการเลือกตั้งสภาดูมาในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบหก เราจะเห็นภาพการดิ้นรนของรัฐบาลชัดเจนขึ้นค่ะ
อ๋อ ที่มีข่าวว่าพรรครัฐบาลยูไนเต็ดรัสเซียกำลังเผชิญกับวิกฤตความเชื่อมั่นใช่ไหมครับ ข้อมูลเบื้องลึกจากสื่ออิสระอย่างมีดูซ่าก็รายงานเรื่องนี้
ใช่ค่ะ มีดูซ่าเปิดเผยว่าพรรครัฐบาลถึงกับต้องสั่งการด่วนให้สื่อมวลชนโหมทำข่าวเชิงบวก โดยเฉพาะการลงพื้นที่ช่วยเหลือครอบครัวทหารผ่านศึก
เพราะโพลภายในหลุดออกมาว่าคะแนนนิยมของพรรคตกลงไปเฉลี่ยถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และในหัวเมืองใหญ่อย่างเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กคะแนนร่วงหนักถึง สิบสามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ซึ่ง ไอ เอส ดับเบิลยู เขาวิเคราะห์ว่าปัจจัยหลักมันมาจากปัญหาปากท้องใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเบื่อสงคราม
เป็นเรื่องเศรษฐกิจล้วนๆเลยค่ะ ประชาชนเริ่มแบกรับภาระไม่ไหว ทั้งราคาอาหาร ค่าสาธารณูปโภค ค่าที่พักอาศัยที่พุ่งสูงขึ้น
คือต่อให้คุมสื่อหรือควบคุมภาพลักษณ์ได้ แต่ก็คุมบิลค่าไฟหรือราคาอาหารไม่ได้จริง ๆ นะครับ
นี่คือจุดตัดที่อันตรายที่สุดสำหรับรัฐบาลค่ะ เมื่อสมรภูมิรบไปบรรจบกับสมรภูมิเศรษฐกิจที่หน้าประตูบ้านประชาชน มันแสดงให้เห็นถึงความเปราะบางที่ซ่อนอยู่ภายใต้ภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งค่ะ
และในขณะที่ภายในประเทศกำลังปั่นป่วนวุ่นวาย ภายนอกประเทศ ข้อมูลจาก ไอ เอส ดับเบิลยู ก็เผยพลาดเรื่องราวของปฏิบัติการลับหลังม่านที่เข้มข้นมากครับ
มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคะ
ทางยูเครนและมอลโดวาได้ร่วมมือกันจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้ สิบ คนครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้ได้รับข้อเสนอเป็นเงินสูงถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์จากหน่วยข่าวกรองรัสเซีย เพื่อลอบสังหารบุคคลสำคัญในยูเครน
เป้าหมายคือใครบ้างคะ
มีตั้งแต่นักข่าวกองกำลังต่างชาติ ไปจนถึงแอนดรียูซอฟ ซึ่งเป็นรองหัวหน้าสำนักงานประสานงานเรื่องเชลยศึกของยูเครนเลยครับ การตั้งค่าหัวสูงขนาดนี้มันบอกอะไรเราในเชิงยุทธวิธีครับ
มันชี้ให้เห็นยุทธวิธีสร้างความไร้เสถียรภาพค่ะ เป้าหมายไม่ใช่แค่การกำจัดบุคคลเป้าหมาย แต่คือการยั่วโมโห และสร้างข่าวลบด้านความปลอดภัยในยูเครน
คือทำให้รู้สึกว่าเมืองหลวงก็ไม่ปลอดภัยหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นกลยุทธ์ที่ทำมาต่อเนื่องเลย ถ้าจำกันได้กรณีของแอนดรีปารูบิในปี สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นรูปแบบนี้เหมือนกัน
เข้าใจเลยครับ และเรื่องลับๆหลังม่านยังไม่จบแค่นี้นะครับ ในรายงานมีการพูดถึงข้อความแชทหลุดในแอปพลิเคชัน Telegram ของพลตรีโรมัน เดมูเชฟด้วย
แชทหลุดเรื่องอะไรคะ
เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับการทรมานและสังหารเชลยศึกชาวยูเครนครับ พูดคุยกันเหมือนเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันเลย
โห ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวม ข้อมูลชิ้นนี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันแสดงถึงการยอมรับและรู้เห็นเป็นใจจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องของทหารระดับล่างที่ขาดวินัยแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แล้วค่ะ นี่คือระดับพลตรีเลยนะคะ มันสอดคล้องกับการที่กลุ่มขวาจัดอย่างรัสซิชเสนอเงินรางวัลแลกกับภาพการประหารชีวิตเลยค่ะ เป้าหมายคือทำให้ความรุนแรงระดับนี้กลายเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ในกองทัพ
เป็นการบิดเบือนบรรทัดฐานที่น่ากลัวมากครับ ทีนี้จากเรื่องปฏิบัติการลับ เราลองหันมาส่องดูภาพสะท้อนบนสมรภูมิจริงกันบ้างดีกว่า ในรายงานมีสถานการณ์แปลกๆ เกิดขึ้นเยอะเลยครับ
อย่างเช่นที่ไหนคะ
อย่างที่เมืองคูปิยันส์ครับ ที่ทางรัสเซียเคลมว่าควบคุมได้แล้ว ความจริงคือมีทหารรัสเซียเหลืออยู่เพียงประมาณ สามสิบ นาย โดดเดี่ยวอยู่ในอาคารสูงใกล้โรงพยาบาลกลางเมืองครับ ขยับไปไหนไม่ได้เลย
เหลือแค่ สามสิบ นาย แต่ส่วนกลางเอาไปเคลมว่ายึดเมืองได้แล้ว
ใช่ครับ และมันยังมียุทธวิธีชักธงหรือ flag raising ในเมืองมินคิฟกาด้วยครับ กองกำลังรัสเซียพยายามลอบส่งทหารวิ่งเข้าไปเอาธงไปปักไว้ เพื่อสร้างภาพหลอกว่ารุกคืบสำเร็จ
เพื่อเอาไปถ่ายภาพโฆษณาชวนเชื่อใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่พอถูกจับได้ทหารพวกนั้นก็ยอมจำนน หรือไม่ก็ต้องหลบหนีกลับมาทันทีครับ
สะท้อนให้เห็นแรงกดดันจากเบื้องบนเลยนะคะ ว่าต้องการผลงานมาสร้างภาพจิตวิทยา จนทหารระดับล่างต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงแค่เพื่อคอนเทนต์
เสี่ยงตายเพื่อคอนเทนต์จริง ๆ ครับ แล้วถ้าพูดถึงอาวุธที่สร้างผลกระทบหนัก ๆ ฝั่งยูเครนเองก็ประสบความสำเร็จอย่างมากในการใช้โดรนครับ
โดรน เอฟ พี วี ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดรนรุ่น เอฟ พี ทู ไอ เอส ดับเบิลยู ระบุว่ายูเครนใช้ทำลายระบบขีปนาวุธทอของรัสเซียไปได้ถึง สาม เครื่อง สร้างความเสียหายไปกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์เลยครับ โดรนตัวเล็กๆ แต่ทำลายของมูลค่ามหาศาลได้
เนี่ยแหละค่ะ ภาพของการต่อสู้แบบอาสมมาตร และเรายังเห็นการขยับตัวทางภูมิรัฐศาสตร์ควบคู่ไปด้วยนะคะ ยูเครนเปิดฉากตอบโต้ในพื้นที่ฮูเลียไยโปเล่และโนโวพาฟลิฟกาจนกองทัพที่ สามสิบหก ของรัสเซียต้องดิ้นรนตั้งรับเลย
ท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้ก็เลยมีความเคลื่อนไหวระดับผู้นำเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การโทรศัพท์หารือกันระหว่างวลาดิเมียร์ปูติน และอเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโก เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ เพื่อเตรียมการประชุม Union State ในมอสโก
เป็นความพยายามดึงเบลารุสเข้ามาบูรณาการร่วมกันมากขึ้น เพื่อสนับสนุนการทำสงครามระยะยาวใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ใช้เป็นทั้งโล่กันชน และสายพานโลจิสติก
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง จากข้อมูลของ ไอ เอส ดับเบิลยู ที่เรามาวิเคราะห์กันวันนี้ มันทำให้เราเห็นว่าการทำความเข้าใจความขัดแย้งนี้ไม่สามารถดูแค่แผนที่ทหารได้เลยนะครับ
อืม จริงค่ะ มันมีมิติที่ซ้อนกันอยู่เยอะมาก
เราต้องมองทะลุไปถึงค่าครองชีพที่พุ่งสูงในรัสเซีย ข่าวสารที่ถูกควบคุมในแอปพลิเคชันมือถือ และข้อมูลจิตวิทยาที่ถูกปล่อยออกมาเพื่อสร้างความสับสน
สิ่งนี้นำไปสู่คำถามที่สำคัญว่า ในเมื่อพื้นที่ข่าวสารมีความสำคัญพอๆกับสมรภูมิจริง การที่หน่วยงานรัฐพยายามจำกัดการเข้าถึงแพลตฟอร์มอย่าง Telegram เพื่อปิดกั้นการวิพากษ์วิจารณ์ ในท้ายที่สุดแล้ว มันจะเปลี่ยนวิธีที่ประชาชนในประเทศนั้นๆทำความเข้าใจความเป็นจริงของตัวเองไปอย่างถาวรหรือไม่
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ เพราะเมื่อช่องทางถูกตัดขาด สมรภูมิที่แท้จริงอาจไม่ใช่แผ่นดินที่เราเห็นในแผนที่ แต่เป็นความคิดของประชาชนเองต่างหากล่ะคะ
เป็นข้อคิดทิ้งท้ายที่ท้าทายความคิดจริง ๆ ครับสำหรับผู้ที่รักการเรียนรู้ทุกคน ขอบคุณที่มาร่วมเจาะลึกข้อมูลด้วยกันในวันนี้นะครับ
หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นทางลัดให้ทุกคนได้เห็นภาพรวมที่ลึกซึ้งขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ถือเป็นการเตรียมตัวรับมือกับข่าวสารที่ซับซ้อนในยุคนี้เลย แล้วพบกันใหม่กับการเจาะลึกข้อมูลที่น่าทึ่งในครั้งหน้านะครับ วันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ